สวัสดีคณะกรรมการและเพื่อนครูที่ร่วมวิจัยด้วยกันทุกท่านนะครับ ผมนายกมล ศรีวัฒนะ นำเสนอวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการพัฒนาและหาประสิทธิภาพชุดการสอนการปฏิบัติงานเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp วิชางานฝึกฝีมือ ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 1 สาขาช่างยนต์ คณะช่างอุตสาหกรรม วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา งานเลื่อยเป็นงานหนึ่งที่มีความสำคัญในงานอุตสาหกรรม เนื่องจากการผลิตชิ้นงานในแต่ละครั้งจะต้องนำวัตถุดิบมาทำการตัดให้ได้ใกล้เคียงกับขนาดจริงเสียก่อนจึงจะทำการแปลงรูป งานเลื่อยที่ดีจะต้องทำได้รวดเร็วและสูญเสียวัสดุในการเลื่อยให้น้อยที่สุด งานตัดบางชนิดจำเป็นต้องสูญเสียเนื้องานบ้าง เช่น งานเลื่อย งานกลึง งานตัดบางชนิดก็ไม่สูญเสียเนื้องานเลย เช่นงานตัดด้วยกรรไกร ผู้วิจัยได้สังเกตเห็นพฤติกรรมของนักเรียนในการปฏิบัติงานเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp คือเลื่อยไม่ตรงเส้นแนวร่างแบบ ลักษณะการปฏิบัติงานเลื่อยไม่เป็นธรรมชาติ ผิวชิ้นงานในการเลื่อยไม่สม่ำเสมอ ด้วยเหตุผลนี้ ผลงานของนักเรียนจึงออกมาไม่ดี จากเหตุผลดังกล่าว ผู้วิจัยได้พัฒนาชุดการสอนงานเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนในการเลื่อยมือที่ไม่ผ่านเกณฑ์ จากสภาพปัญหาความสนใจดังกล่าวข้างต้น ข้าพเจ้าจึงได้ทำการวิจัยครั้งนี้ขึ้น และเพื่อเป็นการพัฒนานักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพสืบต่อไป วัตถุประสงค์การวิจัยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 หัวข้อ 1. เพื่อพัฒนาและหาประสิทธิภาพชุดการสอนการปฏิบัติงานเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp ที่พัฒนาขึ้นตามเกณฑ์ 80/80 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่พัฒนาบทเรียนเรื่องการปฏิบัติงานตัดชิ้นงาน C-clamp ระหว่างเรียนกับหลังเรียน 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ ด้วยชุดการสอนการปฏิบัติงานเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp กรอบแนวความคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น ชุดการสอนการปฏิบัติงานเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp ตัวแปรตาม ประสิทธิภาพของชุดการสอนการปฏิบัติงานเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp 2. ผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp 3. ความพึงพอใจของผู้เรียน ประชากรและกลุ่มเป้าหมาย ประชากรที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้ จะเป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 1 พ.ศ. 2564 นักเรียนสาขาช่างยนต์คณะช่างอุตสาหกรรมนะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีจำนวน 4 ห้อง ทั้งหมด 206 คน กลุ่มเป้าหมายก็เป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับ ช่างยนต์คณะช่างอุตสาหกรรม ปีการศึกษาที่ 1 นะครับ ภาคเรียนที่ 1 จำนวนทั้งหมด 23 คนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในการเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp 50% โดยการเลือกแบบเจาะจง ภาพดำเนินการในการเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp นะครับที่เราได้พัฒนาชุดการสอนให้เด็กได้ลองใช้งานนะครับ ก็จะเป็นภาพที่ 1 2 3 4 ภาพที่ 4 นี้จะเป็นภาพผลงานนักเรียนที่ก่อนได้ใช้ชุดฝึกทักษะ แล้วก็หลังได้ใช้ชุดฝึกทักษะนะครับ จะสังเกตเห็นว่าผลงานในการเลื่อยของชิ้นงานจะดีขึ้น ผลการวิเคราะห์นะครับ ตารางที่ 1 แสดงให้เห็นจากค่า IOC นะครับที่ให้ผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจหาว่าชุดการฝึกเนี่ยมีประสิทธิภาพไหมนะครับทางด้านเนื้อหาและด้านนวัตกรรมนะครับ ส่วนทางด้านเนื้อหาจะดูในระดับที่ 4.57 อยู่ในระดับดีมากนะครับ และในด้านความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมอยู่ในระดับ 4.23 อยู่ในระดับดี และค่าเฉลี่ยรวมกันเท่ากับ 4.40 สรุปได้ว่าผู้เชี่ยวชาญมีความคิดเห็นในเรื่องการพัฒนาชุดการสอน วิชางานฝึกฝีมือ ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งด้านเนื้อหาและด้านนวัตกรรม ผลการวิเคราะห์จากตารางที่ 2 แสดงการวิเคราะห์หาประสิทธิภาพของชุดการสอนการปฏิบัติงานเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp ตามเกณฑ์ 80/80 จะพบว่า ประสิทธิภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การพัฒนาชุดการสอนนะครับ E1 และ E2 E1 เท่ากับ 80.22 E2 เท่ากับ 91.96 นะครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพจัดการเรียนรู้ของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ เป็นไปตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ 80/80 ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ตารางที่ 5 แสดงผลการวิเคราะห์ความคิดเห็นความพึงพอใจของผู้เรียนนะครับ ที่ได้รับการใช้ชุดฝึกในการปฏิบัติเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp นะครับ ผู้วิจัยได้แบ่งออกเป็น 3 ด้าน 1. ด้านความสามารถของผู้สอน 2. ด้านความสามารถของนักเรียน 3. ด้านการปฏิบัติงานเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp จากตารางที่ 5 ผลการศึกษาความคิดเห็นความพึงพอใจของผู้เรียนทั้งหมด 13 ข้อ จะมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.58 และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.60 หมายความว่าความพึงพอใจของชุดการสอนอยู่ในระดับมากที่สุดนะครับ สรุปผล 1. ได้ชุดการสอนที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นสำหรับการปฏิบัติงานตัดชิ้นงาน C-clamp ของนักเรียนได้ถูกต้องและเที่ยงตรง 2. ประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้พัฒนาทักษะการเลื่อยตัดชิ้นงาน เป็นไปตามเกณฑ์ 80/80 ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ 3. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพบว่าค่าเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ตามสถิติ .05 แสดงว่าผลทักษะทางการเรียนรู้ในชุดการสอนปฏิบัติงาน C-clamp มีประสิทธิภาพ 4. ความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการพัฒนาและหาประสิทธิภาพชุดการสอนปฏิบัติงานเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยรวมเท่ากับ 4.58 ส่วนค่าเบี่ยงเบนเท่ากับ 0.60 ความสนใจและความตั้งใจในการพัฒนาของนักเรียนในการพัฒนาทักษะการเลื่อยอยู่ในระดับสูง สรุปได้ว่าในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานเลื่อยตัดชิ้นงาน C-clamp นักเรียนมีความพึงพอใจหลังเรียนอยู่ในระดับมากที่สุด สามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ดังนั้นการจัดการเรียนรู้โดยการพัฒนาทักษะงานเลื่อย C-clamp ที่พัฒนาขึ้น มีคุณภาพและมีประสิทธิผลนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อเสนอแนะในการนำผลงานวิจัยไปใช้ 1. ควรมีการจัดสอบ ประเมินสมรรถนะและสังเกตพฤติกรรมผู้เรียนก่อนเป็นรายบุคคล 2. ควรมีการให้ความรู้ผู้เรียนให้เกิดความเข้าใจและกลวิธี และบทบาทของผู้เรียน 3. ควรมีการติดบอร์ดประกาศคะแนนสูงสุดความตั้งใจเรียนเพื่อเป็นแรงเสริมให้กับผู้เรียน ข้อเสนอแนะด้านการวิจัยและพัฒนาในครั้งต่อไป 1. ควรส่งเสริมการเรียนในรายวิชาทั่วๆไป 2. ควรศึกษาการเรียนโดยใช้เทคนิคการเรียนการสอนในรูปแบบอื่น 3. ควรศึกษาถึงปัจจัยและผลกระทบทางด้านทักษะของนักเรียนในระดับชั้นอื่นต่อไป